เริ่มพี่ต้นเชิญครับผมคือพี่ผูกว่าพี่มุ่งอ่ะพี่ต้องมุ่งผมแน่นอนอ่ะเวลาอยู่บ้านชอบทำอะไรถามพี่ต้าทำอะไรเชิญครับอ่าพี่ทำอะไรครับอยู่บ้าน รู้จักต้าอูออฟโรดแต่หลายๆคนเช่นพี่เติร์ด <Matthew ing. S 2> คิดว่าต้าอู <Ooh. S 2> มาถึงแชร์เลยเหรออันนี้เราพูดจริงบว่าคือยท่าอู๋นี่ AKA คือออฟโรดใช่ป่ะผมนึกว่าคนแรกคนแรกพี่คิดว่าชื่อต้ากับอู๋ครับแล้วก็บุงออฟโรดสำหรับพี่ต้าอู๋ AKA ออฟโรดคือมันมีมันมีคนคิดจริงๆว่าผมต้าอู๋ชื่อจริงชื่อออฟโรดก็มีหรือแม้แต่ออฟโรดชื่อต้าอู๋ชื่อคือชื่อจริงแล้วชื่อที่เล่นนะชื่อต้าอู๋อะไรอย่างเงี้ยอจริงๆแล้วทุกคนรู้แล้วบอกความหมายของชื่อได้ไหมอย่างต้าอู๋กับออฟโรดมีที่มาที่ไปยังไงครับต้าครับ คือจริงๆอรับผมมาชื่ออูนั่นแหละแต่ว่าที่มาที่ไปมันคือผมมาแข่งรายการในช่องวันแล้วมันมีอูอยู่3ามคนแล้วเขาเรียกผมว่าอูจีนกับอูหล่ออูจีนกับอูหล่อใช่มันมีคนเรียกว่าอูอูอูจีนแล้วก็อูหล่ออูอูอูจีนอูหล่อใช่แล้วพอเรียกเขาว่าอูหล่อแล้วอูหลาไม่หล่อตรงไหนมนกระอรป้าปรึกษาป้าเลยป้าบอกว่าก็ต้าอูไง ตาใหญ่ตาหูอ่าปฏิบัเอารถดีกว่าปฏิบัเอารถดีกว่าเห็นน้องๆบอกว่านี่คือแบบชื่อ,อยงงี้ตั้งแต่เกิดเลยตั้งแต่เกิดเลยครับจริงๆคือบ้านผมอะผมเป็นลูกชายคนโตแล้วบ้านผมอยากอยากตั้งชื่อแบบอออ่างชื่อเล่อนอออ่าง ทางบ้าน<อ>แล้ว,แล,วแล้วช่วงนั้นแบบเป็นบวกกับว่าบ้านมีรถออฟโรดพอดีแล้วแบบรถออฟโรดความหมายมันฟีดแบบว,ว่ามันเป็นรถลุยๆ<อ>ุยแบบไปได้ทุกที่อะไรเงี้ยครับก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นออฟโรดเฮ้ยพูดผลงานตัวเองหน่อยดิอ่ะโปรโมทโปรโมทครับตาอูออฟโรดเชิญครับครับพวกเราก็มีผลงานซีรีส์นะครับผม Century of Love ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ทาง Netflix นะครับผมดูได้แล้วจริงๆมีเรื่องแรกด้วยเดี๋ยวขอฝากด้วยนะครับเรื่องแรกว่ารักไม่รู้ภาษาเลยบินแทนสเลชั่นครับรักอะไรนะรักไม่รู้ภาษารักไม่รู้ภาษาอยู่ในไหน วันดีครับวันดีพวกเราสองคนก็จะมีผลงานออนไลน์ครับผมก็จะเป็นรายการอุลตรโค้ดเฟรนนะครับเป็นอยู่ในทําอยู่ในยูทูบนะครับครับผมเซนจูรี่ออฟซีรีส์ใช่ไหมครับเซนจูรี่ออฟซีรีส์ออฟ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 ซีรีสออฟซีรีส์โอเคผลงานเพลงมีอีกปั๊บนี่คืออะไรปีสามสองหนึ่งเดี๋ยวพวกเรามีผลงานเพลงแน่นอนปีนี้นี่คืออะไรเนี่ยสร้อยสร้อยสร้อยมันมันห้อยแปลกๆโอ้โหให้ต้วเองเหม็นทำนี้กูเลยคนเน่ามันโผล่ แม่งงอกด้วยเอาสักเส้นไหมเด็ดไว้ให้ตั้งใจเล่นเกมมันนะครับคไปเล่นเกมมันครับเริ่มพี่ต้นเชิญครับผมคือพี่ถูกว่าพี่มุ่งอ่ะที่ต้องมุ่งผมแน่นอนอะเวลาอยู่บ้านชอบทำอะไรทำอะไรเชิญครับที่ทำอะไรครับอยู่บ้าน อันนี้ไม่ใช่ออฟโรดนะครับออฟจากแกนเองเลยครับอันนี้คืออันนี้คือเล่นเล่นแล้วเหรออช่ผมรู้ว่าซ้อมอยู่เชิญนะครับเชิญครับจะมีจะมีซ้อมอีกหรือเปล่าตาหูอันนี้คือมุ่งเลยับพี่ต้นก่อนก็ได้พี่ต้นครับพี่อยู่กับบ้านกี่โมงกลับบ้ากี่โมงเมื่อคืนโอ้ยตั้งแต่บ่ายๆครับผมไปทำอะไรหมาครับผมไปไปเทคครับเสร็จแล้วไปทำอะไรต่อครับผมนอน มถามนะผมถามสมมุติว่าเราออกไปข้างนอกทำสองคนเลยนะเราออกไปข้างนอกทํางานทั้งวันเหนื่อยจีบหายย็งไงก็ต้องอยากไปดูหนังอยากนอนอพี่เอ๋งที่อยากนอนมไหมล่ะก็หยกที่อยากนอนมไหมล่ะพี่พูดอะไรพี่พูดอะไรจริงพี่แรปเอกวาพูดอะไรพี่บอกพี่เอ๋งใช่ไหมว่ายากก็หกอยาก อ๋ออาจจะลืมตัวมันเป็นมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรก็ัดอ่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไไไไมม่่เเปป็็นนรรถ้าหลังจากเสร็จเกมนี้แล้วเนี่ยกลับบ้านทำอะไรครับก็ช่วยตัวผู้ที่บ้านแมวนั่นทําไมอ่ะบางทีก็ต้องบางทีก็ต้องพามันไปวิ่งบ้างมันจะได้ถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่พาหมาวิ่งเนี่ยหมามันจะไม่ยอมนอนแสลงเยอะเซมิเลียนใช่ไหมพี่หมาบ้านพี่เนี่ยนะ มันนอนไหมมันไม่ค่อยตื่นปกติอ่ะมันจะกลับไปหาแมวเดี๋ยยวไอมแล้วมันจะวิ่งพูดไปเรื่อยแล้วมันจะวิ่งฮะมันจะวิ่งมันจะวิ่งวิ่งสี่ขากลับไปหาแมวกลับไป อ้อปเลิฟดีกว่าเว้ยได้ครับพี่เจมนี้รถแหละรถผีเจมนี้รถแลหละเจมนี้รถแหละ ก็เลยเห็นเหมือนตอนซ้อมเลยไม่กล้าพูดเลยอ่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวกลัวเดี๋ยวไม่กล้าพูดเอางี้พูดพูดเกี่ยวกับอ่ะซีรีส์เงียบเลยบางคนนี้คือเงียบใสเลยเราอยากจะสัมภาษณ์น้องๆให้กำลังฟังอยู่ให้ทุกคนรีบเข้าใจนึกออกปะสัมภาษณ์เกี่ยวกับพวกเรานี่แหละว่าเกี่ยวกับซีรีส์เนี่ยคือยังไงไม่ต้องกลัวแพ้อันซีรีส์เรื่องนี้ พูดอย่างนี้จะตายได้เนอะดูสินี่โปรโมทสิมันยังไงเป็นแบบเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอ่ะผีเรื่องนี้ผีแอคชั่นมีบูมีต่อสู้แล้วคนนี้เขาก็คือลงทุนกันมากทั้งหัวใจแล้วก็ร่างกายนี่เล็บผมก็พังนี่หัวก็แตกเจ็บหมดมีแอคชั่นด้วยหรอก็ก็ก็ได้อยู่มีเป็นยังไงบ้าง มันก็ทั่วไปครับมันก็เป็นฟิลการถ่ายไงมันก็เหมือนไปทํางานนะพีเกิดอุบัติเหตุบ้างไหมก็นิดหน่อยครับเราเป็นไงบ้างไม่เจ็บครับไม่เจ็บเนาะเออโอ้โหโดนลุงไงคือคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับ คือเราเปิดกันเขาพูดตลอดนะไม่ใช่ผมพูดกันอยู่คนเดียวนะที่คุณเห็นน่ะมันคือไฮไลท์จริงๆเราตัดออกไปต้องเยอะนะที่เราพูดพูดกันนะไรครับอะไรครับผมใครฮะใครเล่นเป็นเด็กในเรื่องนี้ครับตาอูตาอูเป็นเด็กยี่สิบหกไม่ผิดทํางานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไม่ผิดเป็นแน่ในเรื่องในเรื่องทำอาชีพเกี่ยวอะไรครับเป็นคนรวยพี่เติ๊ดเชิญถามต่อครับเป็นคนรวยครับขนาดไหนครับ ก็ทำงานอะไรครับรวยไม่ต้องทำงานเลยแล้วทำอะไรครับทำงานบ้านงานบ้านมันรวยไงแล้วแล้วแล้วเจอหนูไหมไม่บ้านถามว่าถามว่าเจอไหมก็เจอแต่เจอแต่เจอแมลงสาบแล้วกลัวแต่เจอแต่เจอแมลงสาบแล้วกลัว ซื้อบ้านแพงสาบให้นะพี่เวงครับครับผมเชิญถามผมได้ครับผมผมไม่กล้าพูดครับไม่กล้าพูดครับตายแล้วกล้ากล้าเหรอใช่ผมเลยจะเอาคำนี้ไปแกล้งพี่แมงเอ้ยโอ้ยอะคิดว่าคำว่าอะไรตายเพราะตุ้ยกันหมดเลยใช่ทำเหรองานงานบ้านงานบ้านงานบ้านงานเรือน เมื่อกี้มันไม่ยอมพูดว่าเนอเมื่อกี้เรากำลังกำลังมัพูดมันไม่พูดมันบอกว่าแล้วเกี่ยวกับอะไรอ่ะมันอ่ะเริ่มพองโจทอะไรเอ่ยของหายอะไรเอ่ยของหายวัดมีเหรอลิ้งชัก ลิงชักโดเรมอนลงไปปพ๊บหายวักยินสอปากกาโต๊ะเอางี้ได้งงว่ะพูดอะไรกันไม่เป็นไม่เป็นวักไม่เป็นวาไม่เป็นขื่อไม่เป็นแปลอันนี้อะไรเน่อะไรอ่ะเอาเปลีิดหรอหรือว่าจริงๆแล้วมันคืออคือยังไม่พร้อมไงอันนี้ยังเป็นโต๊ะอยู่ไหมยังเป็นโต๊ะอยู่ไหมดูคล้ายๆใช้ทำอะไรอคล้ายคลายขับขาถ้าเราเอาเข้าโรงรับจำนำได้กี่บาทพี่เต๋อได้กี่บาทสองร้อยได้กี่บาท ไปเลงหรอจำนำหรอเนี่ยจะอย่ป่ะร้านหน,นะนึ่งอะนยิบ้าหาแล้วเปล่าเขา,าเอาไปทำอะไรได้บ้าง๋อใช่จบแล้วเต้าหูถ้าถ้าพี่ถามเต้าหูแบบถา,ถาม,มปุ๊บเต้าหูตอบปั๊บอ่ะกล้าไหมได้ไหมโอเคโอเคนะตอบทันทีนะโอเคตอบน,นะโอเคนี่ตีอะไรบิน สงสัยสงสัยจะกลัวเอางี้ผมมีคำถามด้วยเชิญครับอยากรู้ว่าแบบพี่เริ่มรายการกันตั้งแต่แบบถ่ายตอนไหนครับหมายถึงหมายถึงตัวโชว์เลยใช่ปะหมายถึงรายการที่ที่เริ่มมาทำด้วยกันที่พี่จำได้ปะเมื่อพร้อมบอแปดปีอ้นี่จําได้เลยแน่นอนครับแต่พวกเราอยู่ด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะผมสองคนอ่ะยังยังจําตั้งแต่แบบพวกเราโชว์ด้วยกันครั้งแรกได้เลยคนเยอะไหมตอนครั้งแรก คนเยอะแล้วเราเราแบบเตรียมพร้อมยังไงบ้างแต่ผมจําได้นะว่าตอนนั้นแบบว่ามันโชว์มันสนุกมากเอางี้ตอน็กๆเคยโชว์โบ้ไหมไม่แล้วทะไรทำไมถึงคิดว่าแบบนี้จะแล้วต้องทำอะไรกัะการน้ลืมไปแล้วเด็กๆดูแถวบ้านอ่ะพี่เดินปุ๊บพี่โดนดึงพี่ไม่ลืมเลยหรอฮะไม่ลืมเลยตอนเด็กอ้ยอีกสาว ไต้ไงวะพี่เวงลืมหรือจำไม่ได้พี่เวงลืมหรือจำไม่ได้เรแยกวะอางี้่แมวน้ำในซาฟารีเวอร์กระโดดลงน้ำด้วยท่าโชว์กินปลาทูน่า ถ้าโชว์นั้นครูฝึกบอกยังไม่พร้อมให้ขึ้นไปโดดกินแมวน้ำจำไม่จำได้อ่ะจำว่านี่คือประตูหน้าพาะว่าอะไรก็มันจำได้่าโอ้ยคำว่าคำว่ามีมีอรอมีอะไรไม่มีอะไรเลยอะไรอ่ะไม่ใช่เกียงโชว์พร้อมเฮ้ยวิลลิงคลิปาปหน่อยว่ะ มันเลยรู้เลยมุ่งอย่ามุ่งเกินอย่ามุ่งเกินคำว่าเริ่มเยพลาดเรียนมุ่งเกินเนี่ยมุ่งเกินม่นคือเรามุ่งเกินแต่ว่าเรารอดแล้วบอกไปหลายครั้งแล้วว่าเกมนี้เราจะเล่นแพ้หรือชนะก็ไม่สำคัญขอให้เราได้มีโอกาสได้พูดเถอะถูกไหมครับครับ ลองพูดช้อปปิ้งสิโอ้โหจะจะวายโว้ยช้อปปิ้งสิเออชื่อผมแล้วเราต้องทำยังไงบ้างเมื่อเราของมันจะหมดส่งของรอดนพูดว่าอะไรนะก็คือต้องเดินไปซื้อไงอะเราลองคุยเรื่องเดียวกันบ้าะได้อะคุยเรื่องเดียวกันไปสนีเรื่องการขนส่งเรื่องการอะไรแบบนี้โอเคสมมุติว่าเราใช้จ่ายได้ของมาอย่างหนึ่งเราต้อง รีบใช้มันเลยอืแต่ว่าเขาบอกว่าใช้เวลาส่งสองวันถ้าทําไงเขาบอกสองวันแต่ว่าเราต้องตมันต้องมีเหตุผลทำไงให้เขามันต้องทำมีอะไรแล้วก็โทรศัพท์ไปเร่งเขาวราเร็วเร็วเร็วอย่าช้ามันต้องมันต้องมีเหตุผลให้เขาส่งไปษนีอ่ะ สอคนออกจากจุดเดียวกันคนนึงไปทางขวาคนนึงไปทางซ้ายการเดินทางระยะ200กิโลเมตรทำไมต้องแยกกันไปอ่ะอ่ะเพราะคนนี้คนนี้เดินไปเพเล่นๆไงอ่าอ่าอืมคนนี้เล่งๆมานเรียงใช่เล่นๆมาเรียงนี่ตอนนี้เรายืนอยู่บนเส้นได้กันหมดเลยนะตายแล้วตายแล้วย่งนี้อยางนี่งนี่างี๋ย่พนี้่เล่างน่างังเ้วยาเร่งเค้ื่องนปทางขวารนยะทางที้งหมดเนี่ยมัน200กมยนี เขาขี่มอไซค์เดินทางไปด้วยระยะทางประมาณ120ยยี่สิบกิโลเมตรต่อเชือกเป็นแกปเป็นเชือเป็นแก๊ปหรือเปล่าเดินแบบเร่งไปแค่เดินเร่งแล้วมันต้องมีแรงส่งส่งด้วย ผมบอกว่าอย่าไว้ใจนะผมบอกแล้วว่าพวกเรายืนอยู่บนเสุดไา้ก็บอกแล้วว่าอย่ายืนเลยเดินเลยอ่ะคุยเรื่องเดิมครับค้างจากทั้ปีก่เห็นเขาพูดไว้รีบเกินแยกไปซ้ายขวาซ้ายขวาอ่ด้วยความเร็ว120กิโลเมตรโอ้ my god ด้วยความเอ้ยอะไรนะทำไมอ่ะความรู้ทำไมต้องไม่ใช่ความรักหรืทำไมต้องเร็วขนาดนั้นแล้วทำไมต้องเร็วแล้วเร็วไหมเขาเลยกระต่ายกับเต่าใครเร็วกว่ากันกระต่ายน่าจะไม่ช้ากว่า แล้วพี่คิดว่าใครช้ากว่าเต่าช้ากว่าเต่ามันชนะได้ไงแล้วทำไมแล้วก็เต่ามันช้ากว่าไงผมยังไม่รู้ทำไมเต่าช้ากว่าลองพูดแล้วมันไม่เร็วอ่ะพี่ลองบอกดิเร็วเก่งไหมไม่ก็มันแข่งเดินกันทําไมอ่ะทาไมทาไมต้องแข่งอ่ะก็มันแข่งเดินไงก็เต่ามันนอนอยู่เอ้ยไม่ใช่เต่ากระต่ายมันนอนแล้วเต่าก็เดินผ่านแล้วกระต่ายก็นอนแล้วคิดว่าจะชนะถ้าเดินไม่ช้านี่หิดเพาะอะไร แต่ว่าเงี้ยกระต่ายมันชนะนี่สุดท้ายอะ่ะทำไมมันชนะล่ะทำไมมันชนะกร <laughs> ะต่ายมันชนะนี่สุดท้ายอะ่ะทำไมมันชนะล่ะคุณหลอกโดนหลอกว่าเป็นเร็วคือไม่ไม่เกี่ยวกันนี้เลย <laughs> <laughs> จริงป่ะไม่หลอกหๆๆแล้วหลอ,ลอกลอเขาไปทันทีว่าเร็วแล้ว <laughs> ทำไมกระต่ายถึงวิ่งเร็ว อันีาเปลี่ยนเลยพี่เราเปลี่ยนเลยวะเริ่มเรเริสุดทางเลยก็ตายเขาวิ่งเร็วแล้วทําไมเขาดันไม่ชนะมันเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นตอนแรกนะพี่ทวนทวนรีแคปทวนทวนเต่าเดินมาถูกแล้วเต่าเดินมาแล้วกระต่ายนอนอยู่ใช่ใช่ใช่ป่ะนอนแล้วไงต่อเราก็กระต่ายอ่ะก็รีบรีบแซงเต่าไปก็คือวิ่งไปใช่รีบแซงเต่าไหมเออรีบแซงเต่า วิ่งหนึ a งสองสามน่ารักแล้กําลังกําลังกําลังขีเลยไม่ไม่น่าเลยไม่น่าเลย้ยว้พวกนี้ว้ยโยเกือบแล้วสุดท้ายนี่สมมตินะเอออย่า มาชอบขมอ่ะแต่ผมชอบขมมอมโนนะครับยาเฮ้ยตกใจเอางี้เอางี้สมมุติว่าผมเอาแก้วมาวางใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วก็ชงกาแฟที่รสอร่อยที่สุดแล้วก็เอามาให้พี่เวงผมใส่ผงช็อกโกแลตลงไปด้วยพี่เวงคิดว่าผมทำทำไมเอาใจอืม แล้วรับผมให้พี่สองแก้วเลยอืมแต่แก้วนึงผมใส่เกลือมันใส่ได้ปะได้พี่อิ๋คิดว่าเขาใส่เกลือทําไมเพื่อเอาพี่คือไม่เคยเห็นเนาะกาแฟใส่เกลือผมว่าห้ามให้เันซ่าเพื่อห้ามให้มันซ่าเราถ่ายกันเล่าเรื่องเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเอาดิเพราะว่าไม่งั้นมันไม่มีใครจบอ่ะตอนี้ทุกคนอาจจะไปนั่งอาจจะเป็นเพราะว่ากำลังกลัวอยู่เนี่ยกลัวผมเล่าเป็นเรื่องหนึ่งใครจะเล่าต่อเล่าเรื่องเล่าเรื่องกวนวอูเป็นภาษาจีนให้ฟังหน่อย ล่ครั้งไม่ใช่เดี๋ยวนะแปลกจริงเลยโอ้ยากเอาเอายี้เอางี้ผมว่าเราเราคุยจริงจังดีกว่าพี่เราเราเล่าปีเป็นหัวหน้าใครคุยเฮ้ยโอ้โหตอบไม่ตั้งใจเลยครับเนี่ยเอางี้เอางี้เล่าปีเป็นหัวหน้าเอายี่เนี่ยพี่เอางี้ผมถามน้ำเอาตองตรงเลยเลยว่ะครับนี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรถามตรงเลยแฮะ ไม่กล้าหรอกไม่กล้าหรอกแล้วเนื้อนี่อะไรนี่อะไรของอะไรนะของของอะไรอ่ะูไม่รู้ตกลงจะฆ่ากันแล้วหรอตกลงกวนอูเนี่ยอย่าไปพูดอูเนี่ยบอกวนอูเนี่ยหน้าแดงแเล้าปี๋บอกว่าใช่ใช่หมดเวลาเอาคำว่าอะไรพี่เต้ดคำอะไรพี่เวงพี่กูไม่รู้อ่ะผมว่าผมรู้ของผมอ่ะของผมคือเหล้าเนี่ยผิด พี่เหว่งเล่นถามเยอะไปถูกด้วยอ่ะพี่ีไงแล้วเป็นคนเดียวที่ถูกแน่นอนตามพี่เหว่งนะขอพี่อย่ายากกินที่เราไม่ถึงเรื่องแก้วแล้วก็ใส่ผงช็อกโกแลตเข้มเค้มพี่จะไปอุ้ยากันพี่เหว่งพี่เหว่งพูดมาแล้วนะว่าเอาใจเอาใจความรักผิดไม่ได้อ่ะมึงให้คนที่กลัวรัก ครับอะไรอ่ะผิดหัวนี่เนี่ยพอคนเนี่ยเห็นไหมพอเล่นกันแบบจริงจังอ่ะเขาจะไม่ค่อยกล้าละเพราะว่าทุกคนกลัวเออไม่กล้าไม่ไม่พวกเราเป็นหมดเลยก็เป็นหมดอ่ะเป็นทุกคนเป็นทุกคนโอ้โหเห็นไหมพี่เต้เนี่ยเขาเป็นมือหนึ่งของที่นี่แต่ว่าพี่เองอ่ะก็ไม่ได้ปล่อยเขาหนีพี่ไปไกลหรอก เล่นกันคำๆข้งมา,งงางสุเอาเลยว่าครั้งหน้าต้องบอกว่าคู่นี้นี่ถือว่าเล่นเกมได้ดีนะมีมีเล,เล่นสนุกนะเล่นสนุกเล่นสนุกแบบได้ที่คะแนนน้อยสุดคือ4แม่งเยอะมากเยอะเยอะสำหรับคนที่เพิ่งเคยมาเราปรับตัวพี่เพราะว่าอะไรรู้ป่าวันนี้ผมมารายการนี้ใช่ป่ะคำตงห้าผมขอแค่ข้าพี่เบิได้เด็ดน้อยจังอะแค่นั้นพอแล้ว ผมไม่ต้องการชนะเลยแค่ต้องการแบบเห็นหน้าแค่นี่งเหแค่เห็นหน้าพี่แล้วไปตัดแบบพี่ทำหน้าเป็นมีมเป็นมีมเออชอบมีมพี่มากถูกใจเนื้อดิตอนนี้ถูกใจเลยอันอีกส่วนหนึ่งก็คือพี่พูดน้อยกว่าตาอูอีกตาอูจังหวะการเสียบเข้าเพื่อจะไล่ล่าเหมือนเหมือนแบบเหมือนทุกอย่างไหยเลือดเออไาลเลือดอ่ะพี่เอร์ไม่กลัวตายด้วยเหมอก็เป็นตัวโกง แต่ผมว่าดีคือพี่เขาสองคนก็กล้าเล่นอ่ะคือแบบเราดีใจที่แบบว่าผมชอบพวกกันจริงเลยไม่แสบดีเล่นงานจะเจอคู่แข่งแบบนี้นะครับครับสะดวกดีหรือว่าแสบใช้ได้โปรโมทอะไรสะรอบไหม ได้ครับครับพวกผมลองเล่นเต้นเป็นพิธีกรทําอะไรได้หมดเลยนะครับยังไงก็จ้างเข้ามาได้ไม,ม่ว่าจะเป็นแอดโฆษณานะครับผมก็มีหน้ามีตามีฐานแันลูกค้ามีลูกค้านะแล้ว <c oughs> ก็งานออกแบบก็ทําได้ดีนะครับผมหรือว่าออนกราว์ออนแอร์ออนอะไรก็ตามไม่เคยตายใหม่นะครับแล้วก็เล่นได้สนุกมากร้ <c oughs> องเพลงก็ได้เต้นก็ดีเล่นตลกก็ได้ค <c oughs> ื่อยากจะบอกเลยว่าสกิปแทบจะไม่ต้องมีเลยติดต่อให้มีก็จำแม่นมากๆอย่าลืมติดต่อมาที่ใต้าหัวรถสามารถโทรเบอร์พี่ปิ่นหรือไม่ก็ติดต่อที่โอเพนเลยรถได้โอเพนเลยรถได้โอเคครับติดต เษใครลดอูไม่ลดไม่ลดอูไม่ลดไม่ลดตกางกันเลยตกลงกันเลยเหรอย่างี่ตรงตรงเลยไม่ลดยังระแวงอยู่เลยพี่บอกไว้ติดต่อ่านี่เองจะลดปีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร